เรื่องต่อไปของหมิวนะคะ เรื่องนี้บอกเลยนะคะว่าทำเอาทั้งคนที่เจอแล้วก็โลกโซเชียลเนี่ยต่างฮือฮาไปตามๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เมื่อมีคนไปพบเจ้าฉลามวาฬค่ะพี่แบงค์โผล่กลางอ่าวพัทยาในรอบ
อา
10 ปีค่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูคลิปพร้อมๆกันค่ะ
ขึ้นมาท้ายเรือเลยนะครับเนี่ย มาท้ายเรือเลยครับผม หันมาท้ายคิดว่าปลากินเบ็ดตกกระจาย โอ้โห ตัวนี้
เนี่ยค่ะพี่แบงค์
เฮ้ย
ฉลามวาฬใครจะไปคิดว่าจะเจอในประเทศไทย
เป็นไปได้เปล่าหรือว่าผู้สื่อข่าวส่งผิดเปล่าน่าจะเป็นอยู่ทางกระบี่ทางภูเก็ตเปล่าฉลามวาฬน้องเมล่
ไม่ใช ค่ะพี่แบงค์อันนี้คืออยู่ที่พัทยาจริงๆค่ะ
ฮะ
ซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะก็คือเป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยค่ะเขาได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ฉลามวาฬนะคะโผล่มากลางทะเลโดยเช็คอินสถานที่เกาะไผ่พัทยาค่ะพี่แบงค์ก็จังหวัดชลบุรีโดยในคลิปนะคะเจ้าตัวเนี่ยมีการพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นด้วยนะคะว่าไม่เคยเห็นฉลามวาฬเนี่ย
ครับ โอ้โฮ อา
โผล่มาที่ท้ายเรือแบบนี้มาก่อนค่ะ
ครับ
ออกหาเรือมาออกหาปลานะคะมา10 ปีค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเจ้าฉลามวาฬตัวเป็นๆค่ะยิ่งพอเข้าไปถ่ายคลิปใกล้ๆเจ้าฉลามวาฬนะคะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ก็จะเห็นสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าจะมีเหาฉลามใช่น้องเชื่องนะคะนี่
ดูเหมือนเชื่องเนาะ อ๋อมีเหาฉลามด้วยนะครับ ครับ
ก็จะมีเหาฉลามว่ายตามว่ายเกาะมาด้วยนะคะซึ่งถ้าดูเนี่ยอย่างที่พี่แบงค์บอกเลยคือน้องจะเชื่องมากๆยิ่งคนเข้าไปใกล้เนี่ยมันก็ไม่มีความกลัวแม้แต่น้อยเลยนะคะพี่แบงค์
ครับ ครับ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะก็ทำให้เห็นว่าทะเลของพัทยาเนี่ยกำลังได้รับการฟื้นฟูเนื่องจากในช่วงวันที่ 5-20 พฤษภาคมเนี่ยค่ะเมืองพัทยาได้มีการปิดเกาะล้านค่ะงดการเดินเรือเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดระลอกใหม่เนี่ยแหละค่ะที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะ
ครับ
เราจึงได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแบบนี้นั่นเองค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องไปไกลอีกแล้วมาพัทยาก็อาจจะได้เห็นเจ้าฉลามวาฬแบบนี้นั่นเองนะคะ
โอ้โฮ ดูสิตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
นี่นะครับมันบ่งบอกตอนนี้ฮะสภาพท้องทะเลของเราเนี่ยกำลังกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งนะครับถ้า
ใช่แล้วค่ะ
ใครไปเจอนะแนะนำนะอย่าไปจับมันนะฮะปล่อยให้มันว่ายน้ำเนี่ยดูความสวยงามไปด้วยกันนะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ